น้องครับสำหรับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับการลงปลาอยู่ที่อ่างวารีครับ อ่างวารี บริเวณนี่แหละครับโรงเรียนนะครับ หนองโรงเรียนก็ว่าได้เนาะครับเนาะ ตอนนี้เพิ่นลงมาโดนเติบแล้วครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศรอบหนองนะครับว่าเป็นจังไดนะครับ ว่าทางใดจะได้ปลาหลายเนี่ยครับตอนนี้เรา ไปเบิ่งกันเลยครับโอ้ได้มาแล้วครับได้มาแล้ว โชว์แล้วครับนั่น
หาว่าบ่มีป่าบ้านเฮา ป่าหลายโพด
มื้อนี้คนหลายครับคนรู้สึกว่าหลายครับหลาย บ่ว่ามุมใดกับคนหลายครับ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวจะรอไปเรื่อยๆนะครับรอบน้องครับเป็นจังไดนะครับรอบน้องเบิ่ง
ไปกับกันกันไปแล้ว
เอาวานโชว์กล้องแน่นี่วานโชว์กล้องแน่นี่ วานโชว์กล้องแน่
ใหญ่ป๊อปสู้ชั่ว
ไล่สวดอยู่ครับ เจ้าวานเลย วานโชว์แน่วานโชว์แน่
วานโชว์วานโชว์ แจกแล้ว ไล่สวนนี่นะ
ไล่สวนเนี่ยนี่คนเบิ่งเป็นหมื่นหมดแล้วอยู่นี่ บรรยากาศลงป่าครับอยู่ที่หนองอ่างวารีครับ อ่างวารีครับอ่างวารีเมื่อรู้สึกว่าคนหลายครับคนหลาย นักล่าจากชุมชนหมู่ที่3ครับนี่ กำลังสิตึกแหพี่น้องเบิ่งว่าจะได้บ่ มื้อนี้รู้สึกว่าคนก็หลายครับหลายก็ หนอง คัน เอาเลยเอาเลยจวด เอิบ บัดนี้มาเบิ่งเพิ่นจะห้าวขึ้นว่าจะได้บ่ครับ บรรยากาศรอบหนองครับ อันนี้เขาเจ้าเก็บบัตรเท่าไหร่ฮะ
ผมบ่รู้คือกันนะครับ
ถามเพิ่นกัน
นี่ป๊อบ บัตรหลายปานใดนี่100
บัตร100 บาท
น้ำฟังนี่ น้ำฟัง100
แสดงว่าทั้งหมดเป็น2กันหมดเลยเนาะ
น้ำตังนี่ต้องสองต้อง
เจ้าจะงมบ่ ไม่
มันห่าวอะไรครับ
มี
แตะก้อนหิน
อ๋อ ซูนบ่ซูนบ่
ยัง
โอ้ยังบ่ เดี๋ยวยังรอเบิ่งป่าใหญ่กันเด้อทางพุ่นกัน เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเลาะบริเวณรอบหนองครับรอบหนองอ่างวารีเนี่ยครับอ่างวารี โอ้มาเบิ่งหมู่นี้เป็นตาได้หลายท่านี่ ปาดหมู่นี้เขาได้หลายครับ
หลายครับ ประมาณ40นี่แหละ
ปาด ใส่แหคือใส่หยังนี่
สะดุ้งครับ
ปาดขนาดสะดุ้งนะคือโพดแท้
มารอปุ๊บมาซื้อบ่มีครับเลยเดี๋ยวลงไปยามมันตายครับ
อ๋อเอานี่เดี๋ยวผมไล่สดอยู่นี่
ครับผม
ผู้ใดอยากซื้อปลาเด้อครับในอำเภอสมเด็จมาซื้อได้ครับนี่แหละครับอยู่ นี่เจ้าของเพิ่นมาอยู่หนองอ่างวารีครับอ่างวารี
ประมาณสัก30-40 โลครับ
30-40 โลครับผู้ใดต้องการมาได้มาด่วนเลยครับเดี๋ยวเพิ่นเอาแซ่ไว้ในน้ำอยู่ นี่มีแต่สร้างความเรียบร้อยครับ
เอาตรงนี้เลยครับนี่อยู่หลักไฟฟ้านี่ครับ
ครับมาได้ครับอยู่หลังไฟฟ้าหลังนี้แหละครับ
กันบ่สนเอาเมียนไหนก่อนเนาะ
ครับ เดี๋ยวตอนนี้เพิ่นเอาลงไปแช่น้ำไว้ก่อนครับผู้ใดสนใจก็มาได้ครับ นี่ครับปลาประมาณ 30-40 โลครับเพิ่นได้ จากการตึกสะดุ้งครับ เอาสำหรับช่วงนี้เฮาย่างไป ชมบรรยากาศเรื่อยๆก่อนนะครับเนาะสำหรับช่วงนี้ครับ
ไว้ต้องการปลามาเด้อครับฝั่งด้วยการเยอะแยะ จะยางจะเดินจะมองของปลาตัวโต นักร้อยล้านตัวหอยโขงฝั่งลำปลารุ่ง
โอ้คือคืนขนาดครับ
ไหลทอง อ้าวปลาขนาดนี้หลายๆมาเด้อพี่น้อง
โอ้หมานบ่ครับหมานบ่
ข้าวรวนสีทองมองสบายสีทอง
บรรยากาศลงหนองปลาอยู่ที่อ่างวารีครับ
สีทอง
อ่างวารีหนองโรงเรียนว่าได้ครับ มีฮอดรถเฮียฟัง
มันไม้ใจฟองอะไรบนเนื้อทองมาที่
อันนี้คือสิแม่นอนุกองด้วยการ
ของสุขของฉันทั้งวัน
ซื้อขายปลาครับ
เป็นจังหวะอารมณ์มันหลังควายในยามเย็น
ผู้ใดอยากซื้อปลาซื้อได้ครับ
เย็นเย็น คุยแล้วก็จะคุยเล่นลมพัดเย็น
ผู้ใดอยากซื้อปลามาซื้อได้ครับ
เรื่องลองเข้ารวงที่ทองมองจะไปผู้ซอ นั่งกันไทยนั่งไทยยกยอเสียงต่อไปสีซอเป็นเพลงกัน มันมาใจฟ้า คนที่ทองและที่ต้องไปสุข
นักร้องอยู่นี่ตัวนักร้อง
กันทั้งวันอยากรู้เป็นจังหวะอารมณ์มันหลังไฟ
ร้องเพลงก่อนครับ
เป็นข้างกันนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น คุยแล้วก็จะคุย
ชมบรรยากาศ
ลมพัดเย็น
ปลา
เล่นไปตาม
เขาจะลงจะโดนแล้ววะ เรียกซื้อปลากันมาซื้อได้ครับ บนเรื่องนี้แหละครับ
ตอนเพียง เชียงเก็บดอกไม้ลมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่พัดลมขัน
ตอนนี้เราไปย่างเลาะบริเวณ หนองปลาครับ
สุขสันต์ รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี จะทำบุญต่อทุนไว้
สำหรับผู้ใดต้องการปลานะครับปลาเขาจะมีขายหลายครับปลา นี่ครับบางจุดซื้อขายปลาครับ
น้องจ๋า
ปลาหลายครับปลาหลาย
ก่อนลาน้องจ๋า น้องจ๋า ได้ปราณี
สำหรับช่วงนี้เขาจะพาย่างไปเบิ้งนะครับไปเบิ้งบริเวณเขาเจ้าลงปลานะครับ
จากไป น้องไป น้องเอ๋ยจะได้กังวล ที่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งผ้าไตร อโหสิกรรม นาถ้าพี่ทำไป
เพิ่นลงปลาอยู่ตั้งแต่ประมาณ3 โมงครับ3 โมง เดี๋ยวสำหรับช่วงนี้พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งบริเวณเขาเจ้าลงหนองปลานะครับ อันนี้คือหนองอ่างวาลีครับอ่างวาลี
ใส่เหล้าพี่ก็จะไว้
อ่างวาลี แถวๆโรงเรียนนี่แหละครับโรงเรียนสบคนี่แหละครับ
ไม่ถึงบางนอน
เป็นได้หมันบ่ครับ
ก่อนด้วย
อ๋อพอได้กินค่ะ
สารปลา
พวกแม่น้ำ
อ๋อ เก็บภาพบรรยากาศ ลงหนองปลาให้พี่น้องเบิ่งครับปลา อันปลาบึกปลาหยังมีบ่ครับปลาบึกพวกปลาตัวใหญ่ๆนะมีบ่
ไม่น่าจะ
ไม่น่าจะมีบ่ นี่ครับสำหรับช่วงนี้พี่น้องกำลังเบิ่งบรรยากาศ ลงปลาที่หนองอ่างวาลีครับอ่างวาลีอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงยาวใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้
เดี๋ยวย่างไปเรื่อยก่อนครับสำหรับช่วงนี้ครับ
ขอลางามก่อนด้วยอาวรณ์ด้วยรักซ้อนยอดใจ
ไม่ยังก็กินรถ
หมันบ่ครับทางนี้หมันบ่ครับ
เออมาอยู่ค่ะ
ใส่ละปลา ใส่ปลาเบิ่งปลานะเบิ่งปลานะ
ปลา
อันนี้เฮาขายบ่ครับ โอ้ปลายังนี่ ขายบ่ครับนี่
บ่ค่ะ
อ๋อ
หาไปกิน
หาไปกินครับอันอยู่บ้านใดครับ
หนองแวงค่ะ
หนองแวงครับพี่น้องทางบ้านหนองแวงเพิ่นก็มาหลายเนาะครับ
มานานแล้ว
บ้านหนองแวงมาหลายบ่ครับ
มาหลายค่ะ
ไม่จะหาว่าพี่นอนหลับ
เขาเจ้าลงแต่ช่วงจักโมงนี่
ว่าพี่
คะ
เขาเจ้าลงช่วงจักโมง
บ่รู้กันค่ะ
แก้ว
มากกว่าเขาเจ้าลงเล่นบ่
แล้วจะไปคิดว่าใคร
สำหรับช่วงนี้เบิ่งบรรยากาศนะครับเบิ่งบรรยากาศลงหนองปลาครับลงปลาอยู่ที่หนองอ่างวารีครับ อ่างวารีอำเภอสมเด็จหลังโรงเรียนเนี่ยครับโรงเรียนสบคห้อยแหละครับ รู้สึกว่าคนก็หลายเลยครับคนหลาย
ก่อนคนดี
สำหรับปลาใหญ่นั่น ยังบ่ทันมีผู้ใดครับ ได้ปลาทั่วไปนะครับปลาทั่วไปมันได้หลายอยู่
อุปท่าน
สำหรับผู้มักร้องเพลงก็ไปร้องเพลงได้ครับนั่น จากทีมงานสาวพนะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปอีก ฝั่งหนึ่งแล้วครับ นี่คืออ่างวารีครับอ่างวารี หลังโรงเรียนสบคนี่แหละครับหลังโรงเรียนสบค โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ได้หลายบ่ครับ
ใจแค่
เอาโชว์นะโชว์กล้องนะ
โอ้ยเราแน่เราจะถ่าย
เดี๋ยวนี้ครับ
กล้องให้เราแน่น่ะ
เดี๋ยวนี้กำลังไลฟ์สดอยู่เนี่ยไลฟ์สดอยู่ ครับ
ใจเต็มที่
ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งครับปลาหลายครับ
อยากจะมี
สำหรับหนองอ่างวารีครับอ่างวารี อ่างวารีนะครับ อันนี้เพิ่นเก็บบัตรเท่าไหร่ครับ บัตรลงปลาเท่าไหร่
บัตรละร้อย
บัตรละ100สำหรับรอบหนองบ่คือทั่วไปเลย
จดเนื้อ
บัตรละ100ครับ แต่ว่ารู้สึกว่า พี่น้องได้ปลาหลายครับปลาหลาย
เงินบุญบันดาลให้พบ
โอ้ถึก ดูท่าน
เจ้า ไปยังแห่
ปลาหลายเนาะ น้ำสะอาดอยู่เด้อนี่
ไปซักไว้นั่น จังบ่ลอยไปหาเพิ่นนะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างรอบหนองอีกครับไปด้านฝั่งข้างหลังโรงเรียนนะครับ ได้ยังบ่ครับได้หลายบ่
อยู่ข้างล่าง อันนี้ขึ้นมาอยู่
เพิ่นขึ้นมา ใส่ปลามันใส่ปลาไว้ใส่นี่
ซื้อบ่
บ่ข่อยมาไล่สดให้คนเบิ่ง โอ้นี่บ่
อันนี้ซื้อเขาเจ้ามา
เอาซื้อยังมา โอ้นี่ครับ สำหรับผู้ใดสนใจอยากมาลงปลากันมา ได้ครับมาได้ อยู่หนองอ่างวารีครับอ่างวารีอำเภอสมเด็จนี่แหละครับ รู้สึกว่าคนหลายนะครับมื้อนี้คนหลาย